เมื่อได้รับคำสั่งจากกำนัน เขาได้ย่องขึ้นที่บ้านของนายอำเภอเป่าๆโดยที่บ่มีสงสัยว่า เดี๋ยวนี้เขาได้อยู่ทั้งบ้านของนายอำเภอแล้ว เขาย่องไปเบาๆย่องไปเบาๆย่องเบาๆเมื่อได้โอกาสเขาชักปืนออกเล็งไปที่นายอำเภอยิงทันที
ไปหากับเขา
พี่วิลา พี่วิลา พี่วิลา
เอาขึ้นมาพี่
เป็นผู้ใดไม่พี่วิลาแบบนี้
ดา
พี่วิลา
ดาอนง
พี่วิลาจือดีๆไว้ นั่นอนงกับลูกสิพาพี่ไปหาหมอ
มันคือสิบ่มีประโยชน์แล้วล่ะนาดอนง เจ้าจะถิ่มลูกให้นาดอนง
ลูกเลยสิบ่ทิมลูกนะพี่วิลา
ครับ ผมคือสิบ่รอดแล้วล่ะพ่อ
โอ้ยอย่าวาง
ฝากเมียฝากลูกผมในเด้อพ่อ
พี่วิลา
แดง เจ้าจะถิ่มน้องเด้อแดง
พี่วิลา
เจ้าดาว
ขณะนั้น ยายวัฒนาและตาชุมพลถึงบ้านของวิลาศพอดี
ลูกเคยเขาตายแล้ว
ฮะเว้ยเสียงปืนเว้ยเสียงปืนมาจากทางเฮียนลูกกูเว้ย
แม่คือจากนั่นนะน้องไปแบบนี้
เอาคนหุบไหลเขาวะ ฮะ วิลาศเฮ้ยเขาลูกเขาถึงยิงเขา
จะเพิ่งลูกไป ถอยไปวันวันถอยออกไปมึงหนาผี
โอ้ย โอ้ยวิลาศ ตายแล้วนะ
เป็นแบบนี้ลูก ความผิดอย่าง สังจองลาง ป่าเว้นใด บ่ได้ แต่ ความมากวางถนอมแพง เลยเพพังที่นาดลง จมพื้นให้คืนคง
แม่สิมานำเจ้าเมื่อบานตัวลูกแม่มาเอาเจ้า
เสียงปืนดังทางมิงลง
ลูกขึ้นมาบอกกับแม่วิลา แม่สิพาเมื่อบ้าน สองคนนี่คืออยู่ซื่อๆแต่ทุเรียนอย่างว่าเป็นติดหมาย
จมกองเลือดที่น้องไหล ดับบันไหล โศกา จองอุลังสิเดดี
เอาหัวใจร่องมือเมื่อไหร่
น้ำตาลิ้นน้องนายามกาดกูผู้นำพา ที่ว่า น้อง ของหมอ ลูกของแม่อีกสองคน ของลำเค็นเป็นกำพร้า เสียหน้าไปเพื่อ
เสียแม่อยู่จังไหนลูก
คำว่าแบงเอิญตั้งไว้ ยังจำใส่ในสมอง บะหวังของ เฮียงไป เอาไม้แทน ดอกแฟ งดน้อง นางขอจองสัญญาไว้ แม้นชาตินี้เหลือชาติใด หัวใจน้องของเพียง อภิ จงถึงสู่ทุกขติ ชาติหน้ามีจังคอยพบ จังล้อน้องบางนิพพาน โอ้ เด้อพี่เอ๋ย
มันเป็นย้อนบักหนาผีนี่เลยทีเดียว จะเรียกให้ลูกกูเป็นแบบนี้ ถ้าลูกกูเสื้อกูแม่แต่น้อยเดียว ลูกกูกับเขาสิว่าตายแบบนี้บักกาลีบ้านกาลีเมือง
มันจะไปยัง เป็นน้ำลูกกูหมาหยัง มันก็เป็นน้ำปากเสียผู้เฒ่าได้แล้วเด็กน้อยมันว่าฟังมาแซงลูกแซงเต้าแซงไอ้หยังแซงลูกแซงเต้าเป็นพ่อเป็นแม่เห็นบ่ตายสะใจมึงบ่บาดเดียว
ว่าต้องบอกเลย พวกว่ามีการศึกษาดูแลลูกกูซ้ำนี่กับว่าได้ โย ไปน้องมัน เอาศพนายอำเภอกลับบ้าน เสียไปที่อยู่บ้านบุญละ
ไปหาบอกกัน
ที่เวลา จุดเลย คนอย่างมึง มันบ่มีสิทธิ์ แม่แต่สิไปดูแลทั้งศพลูก ยังจำใส่สมองกันเน่ ของมึงไปเลย เกิดจากศาสตร์ มึงก็บอกคู่ควรกับลูกชายกูสิบอก แล้วลูกสองคนของมึง กูจะต้องเอามันกลับไปด้วย โดยเฉพาะบักนาขาวน่ะ มันคือกันกับลูกกูบัดมาพิงเดียวกัน กูจะต้องเอากลับไป เอาแต่ว่าบักนาผีนี่มึงเสียไปตายแล้วหมดทั้งไหนก็มึงก็ตามแต่
เท่ามอน
ลูกมานอนแล้ว
เท่ามอนหลานตุกเลี้ยงซ่ากันมาเพลงกับจะเสือไปว่าใดเท้า
หลานกูกูจะเอา
เสีย
ไปได้ ไปลูกไปกลับบ้านกลับยาเนาะลูกเนาะ
มึงจะหนีจากน้องนะล่ะ มึงจะหนีจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ล่ะแดง
รับยังไงให้
โอ้ยมันซ้ำมึงขัดเถอะน้อยหาจากข้อมึงเลยเมื่อกูเห็นมึงไม่อยากบาปอยากกลับเถอะน้อยมึงแน่ว่ามึงใจว่ากลับมากลับมาตีกับมึงกูเอาไปให้กูหาเรื่องอะไรมึงอย่ามึงหันหน้ามาหาแม่มึงอย่า
นาทนงเอ้ย ขาดผัวเจ้าแล้ว เลี้ยงลูกเจ้าให้มันใหญ่ได้ลูกเด้อ อบรมสั่งสอนให้เขาเป็นคนดีของสังคม ถ้าขาดเหลือแนวใดไปหาปูได้ทุกเวลา ปูสิซอยเจ้าได้ทุกอย่างนะลูก
ขอบคุณปู่หลายๆค่ะ
พ่อดอง เจ้าก็คือกันเด้อพ่อดองเด้อ ขั้นขาดเงินขาดคำไปหาผมได้ทุกเวลาเด้อพ่อดองเด้อ
เอามาส่งเลยเป็นหยังคันดีอ่ะ
รู้ไปใส่ละนกคือยางมันกันอยู่จวน กลับ มึงอยากจมหรือมึงอยากบาดฮะกูกลับบ้านขอโทษขอโทษ
โอ้ย
มึงอยากกินเกียร์ตายของ
เรื่องคุณแม่โอ้ยเสาตายไหมแม่
ขอโทษ
แจ้งตำรวจจับ
บอกมา
แม่
ตามยังอยู่มึงสวรรค์นะสวรรค์ของมึงนะ
โอ้ยปฏิเสธคนอย่างเนี้ยต้องมาฆ่าหนามั่งคั่งเนี่ย
พ่อจ๋าแม่จ๋า นานาน้องกับลูกสิไปอยู่ไสบัดนี้พ่อกับแม่
อยู่นี่ละล่ะอยู่บ้านหลวงไปละเพิ่นนี่เมตตาเฮาอยู่ดอกลาเพิ่นก็มีน้ำใจอยู่ดอก จังไหนก็สร้างบ่ต้องห่วงหรอกล่ะตราบใดพ่อกับแม่มึงยังมีชีวิตอยู่พวกกูก็สิเกาะมึงกินอยู่จังซี่ล่ะหลาย คันเพิ่นบ่ให้อยู่บ้านหลวงเพิ่นไล่เฮาหนีมื้อไหนกูสิบ่พามึงอยู่ในประเทศไทย
สิไปอยู่ไสละเท่า
ไปอยู่หนองบัวแดงพุ่นน่ะ
มันกับประเทศไทยคือเก่าหันตัว